ข้อนี้เป็น TOEIC part ที่ 2 นะฮะ เดี๋ยวให้ไปฟังนะ ว่าคำตอบไหน match กับคำถามที่โกรธเกรี้ยวอันนี้นะครับ ไปฟังเลย
I asked you to compile the client reports by Tuesday. Why haven't they been done yet?
A. The meeting room is on the second floor. B.
I'm not sure, but I'll check the schedule.
C. Sorry, I was waiting for the latest sales figures.
มาเฉลยกันนะครับ เขาบอกว่า I asked you to compile the client reports คำว่า compile แปลว่ารวบรวมฮะ compile รวบรวม compile รวบรวม ฉันน่ะขอให้แกรวบรวมรายงานลูกค้าก่อนวันอังคารน่ะไม่เกินวันอังคารน่ะ by แปลว่าไม่เกิน Why haven't they been done yet? แล้วทำไมรายงานมันถึงยังไม่เสร็จอีก Done ในที่นี้มีความหมายเหมือน finished ฮะ done ในที่นี้นะ มีความหมายเหมือน finished เป็น adjective ฮะ แล้วทำไมยังไม่เสร็จอีก เจ้านายโมโห เจ้านายโมโห A บอกว่าห้องประชุมเนี่ยอยู่บนชั้น 2 ค่ะ แกล้งบ้า แกล้งตอบไม่รู้เรื่อง ไม่ได้นะผิด B boy บอก I'm not sure ไม่แน่ใจค่ะ but I'll check the schedule เดี๋ยวดูตารางงานให้นะฮะ อันนี้เนี่ยออกแนวแบบใจกล้ามากนะ <laughs> ก็คือเออไม่แน่ใจว่าทำไมไม่เสร็จ เดี๋ยวไปเช็คให้แล้วกันยังไม่ถึงคิวมั้งอะไรเงี้ย ไม่ควรตอบแบบนี้นะครูเบิร์ตว่าไม่เอา C บอก sorry ขอโทษจริงๆค่ะ I was waiting for the latest sales figure. Figure แปลว่าตัวเลข ตารางหรือรูปภาพก็ได้ อันนี้เขาน่าจะหมายถึงตัวเลขยอดขาย คือหนูเนี่ยกำลังรอตัวเลขยอดขายอยู่ค่ะ ก็เลยยังทำไม่เสร็จ เออ เป็นข้ออ้างได้ ตอบเป็นข้อ C cat ถือว่าแก้ตัวใช้ได้นะฮะครูเบิร์ตแล้วทำไมเขาต้องใช้เป็น was waiting แบบเนี้ยทำไมใช้เป็นอดีตอ่ะ หนูเลยตอบผิดเลยเนี่ยทำไมไม่ใช้เป็น I am waiting ที่ใช้เป็น was waiting สื่อว่า ก่อนหน้าที่เจ้านายจะมาถามอ่ะกำลังรออยู่เลยนะฮะก่อนหน้านี้กำลังรออยู่เลย แต่จริง ๆ ตอนนี้ก็รออยู่นะ แต่เขาเน้นว่าเออที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยเพราะก่อนหน้าที่เจ้านายจะมาถามอ่ะหนูรอยอดขายอยู่ใช้ได้ฮะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดูศัพท์กันนิดนึงนะคำแรกคือ compile แปลว่าอะไรนะ รวบรวม done แปลว่าทำเสร็จ ที่ใช้เป็น present perfect haven't been have three แบบนี้ เพื่อสื่อถึงความกรุ่นๆทำไมยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ถ้าเสร็จก็ต้องเสร็จกรุ่นๆใช่ไหมแต่มันยังไม่เสร็จนะฮะ schedule แปลว่าตารางเวลา ส่วน figure แปลว่ากราฟ รูปภาพ ตัวเลข หรือตารางก็ได้ความหมายเยอะมากๆเลย ถูกไหมข้อนี้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ